อันนี้ค่ะผูกอันนี้ก่อน ตรงปลายตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็
ให้ ให้
ตรงปลายออกไปหลัง
ให้ ให้วิธีการผูก
เด็กๆเขาให้ดูเอวลูกดูอะไร
จะเป็นอย่างนี้เราผูกแล้วผูกคนที่สามารถดึงได้นะฮะเพราะว่าเผื่อ
มาดูครูแล้ว
พรีมพรีม
เผื่อพอไปแล้วปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำได้
มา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 ไม่ต้องเดินอ้อมไม่ต้องเดินอ้อม
ไม่
ตัวเล็กนะฮะให้อยู่ติดกับตัวเรา
อ๋อ เอ๊ะ
อย่างนี้
ดูสิ
และตัวใหญ่
ผูกนะเดี๋ยวมาม่าจะผูกไว้อย่างนี้นะ
ตัวนี้คือตัวฟืมนะฮะ เรายกขึ้นยกลงอย่างที่บอกคือเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งคือเราต้องจดจ่อว่าเราเอาขึ้นหรือเอาลงนะฮะอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ผมถนัดซ้ายนะขอขอขอด้านซ้าย นี่คือเส้นพุ่ง ถ้าเกิดนั่งลองลองฝึกความคุ้นเคยก่อนยกขึ้นยกลงเนี่ยเราเอาเส้นแรกก่อนนะครับถ้าใครถนัด กดลงอ่ะผมเอากดลงก่อนนะฮะกดลงหรือว่ายกขึ้นก่อนก็ได้เส้นแรก
มันแบ่ง
เราเอาเส้นนี้เข้าไปนะฮะสอดเข้าไปเลย เข้าไปตรงนี้นะฮะแล้วก็ตบเข้ามา
ไม่ต้องเดินอ้อมไม่ต้องเดิน
เมื่อกี้กดลงนะฮะต่อไปเราเอาขึ้น
ดูสิ เอาขึ้นพอลงแล้วขึ้นนะ
ขึ้นแล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้ ทางขวาปุ๊บเมื่อกี้ขึ้นแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็กดลงอีกแล้วมือขวาเนี่ยแล้วสมาธิเราจะอยู่กับจุดนี้ ต้องใจเย็นหน่อยในช่วงแรก เมื่อกี้ขึ้นหรือลงนะฮะผมก็ลืม
ลงไปแล้ว
ลง ขึ้นอย่างนี้เราเอาขึ้นวางตรงนี้นะฮะง่ายๆ
มันขยับขึ้นขยับลงได้ค่ะเหมือนเล่นม้ากระดกไงลูก
แล้วก็ลง
เห็นไหมนี่กระดกลงละ
จับมือส